ถอยจากตัวดูอีกถอยจากตัวดูอีก
Cái nhìn tiếp từ cái nhìn.
ไม่ใช่อะไรนี่ดูค้างนั่นน่ะมันใช้ไม่ได้ ตัวถอยสลายตัวถอย
Cái lùi giải thể cái lùi,
ตัวถอยทิ้งตัวถอยเอง
cái lùi bỏ chính cái lùi.
มันจะได้หมดตัวในเรียกว่าตัวซ้อนในตัว
Gọi là hết tham ái chồng.
ซ้อนจิตตัวใน ตัวดูตัวรู้เนี่ยตัวขยะเท่านั้นแหละ
Cái nhìn cái biết nó là cái rác đấy, nó là cái duyên, cái nghiệp,
ตัวเวร ตัวกรรมเท่านั้น มีแต่กรรมกับกรรม
nghiệp với nghiệp.
ถอยก็ถอยจากตัวถอยอีกตัวถอย
Như thế lùi thì hãy lùi từ chính cái lùi tiếp, lùi bỏ lùi.
ทิ้งตัวถอย ตัว ถอยสลายตัวถอย เอง
Cái lùi giải thể cái lùi.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่
Không thì lùi từ không không không.
พร่องก็ถอยจากพร่องไม่พร่อง
Xuyên thoát thì lùi từ xuyên thoát, từ không xuyên thoát.
ตื่น ก็ถอย จากตื่นไม่ตื่น
Tỉnh thức thì lùi từ tỉnh thức không tỉnh thức.
ถอยก็ถอยจากตัวถอย ตื่นไปแบบถอยจากตัวถอยลูก
Tỉnh thức cho cách lùi từ cái lùi.
โพร่ง ไปแบบถอยจากตัวถอยเอ งไม่ใช่โพร่ง
Xuyên thoát cách
พุ่งซ้อนโพร่งนะ
lùi từ chính cái lùi. Như thế thì xuyên thoát cũng chồng xuyên thoát.
ไม่ใช่ตื่นก็ พุ่งท้อนซ้อนตื่น
Không phải tỉnh thức chồng vào tỉnh thức.
กันกองขยะทิ้งดีๆ
Hãy thanh lọc rác vứt đi thật tốt.
ซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็น ซ้อนตื่นซ้อนโพร่ง
Chồng nhìn, chồng thấy, chồng biết, chồng tỉnh thức, chồng xuyên thoát, chồng không,
ซ้อน ไม่ ซ้อนไม่เอา
chồng không lấy.
ซ้อนขยะตัณหา ขยะ
Nó đều là rác, tham ái rác.
กันกองขยะทิ้งดีๆ
Thanh lọc vứt rác đi thật tốt.
ถอยจากโพร่งไม่โพร่ง
从空 和空 中退出来。
Lùi từ xuyên thoát không xuyên thoát.
ตื่นก็ถอยจากตื่นจากไม่ตื่น
醒的话也是从醒从 不醒中 退出来。
Tỉnh thức thì lùi từ tỉnh thức không tỉnh.
ไม่ใช่อะไรในตื่นไม่ใช่อะไรในไม่ตื่น
不是什么在醒，不
Không phải cái
นะ
是什 么在 不醒，
gì trong tỉnh thức, không phải cái
อะไรในตื่นไม่ตื่นเนี่ยตัณหาซ้อนหมด
什么与醒与不醒，全都 是 欲望
Nếu mà cái gì
อะไรใน
掺杂。
trong tỉnh đều là tham ái chồng.
โพร่ง อะไรในโพร่งก็ตัณหาซ้อนหมด
什么空，什么不 空，都 是 欲望 掺杂。
Cái gì trong xuyên thoát, cái gì trong không xuyên thoát đều là tham ái chồng vào.
ก็ถอยอีก
就 再退，
Lùi tiếp.
โพร่งก็ถอยจากโพร่งไม่โพร่ง
空的话也是从 空和不 空
Xuyên thoát thì lùi từ xuyên
ไม่ก็
中退出
ถอย
thoát không xuyên thoát.
来，
จากไม่ไม่ไม่
不的话也是 从不 和不 不中退出来，
Không thì lùi từ không không
ตื่นก็ถอยจากตื่นไม่ตื่น
是从醒和 不醒中 退出来，
Tỉnh thức thì lùi từ
มันจะได้ไม่ เป็นภพเป็นภูมิมันถ้าอะไรในตื่นอะไรในไม่ตื่นมันก็เป็นภพเป็นภูมิอยู่
这样子才不为如果还有什 么 不
Nếu cái gì trong
ถ้าอะไรใน
醒 中
tỉnh thức thì nó vẫn còn
พร่องอะไรในไม่พร่องมันก็เป็นภพเป็นภูมิอยู่
如果什 么跳 进 你
Nếu cái gì trong khiêm thoát, cái gì trong
ถอยจากตัวถอยเองไม่
còn là cõi
ซ้อน
lùi từ chính cái lùi,
从退的 自身中退出来，不叠加，
nó không chồng vào.
ไม่ใช่อะไรซ้อนอะไร
不是什么 去 叠加
Không phải cái gì
ถอยจาก
于什么
chồng vào,
ตัวถอยเองไม่ใช่อะไรซ้อนกายซ้อนจิต
从退的自身中退出来，不 是什么
không phải cái gì
ไม่ใช่อะไร
掺杂于身
chồng thân
ซ้อนอะไร
心，不是 什么 去掺杂于什么。
không phải cái gì chồng cái gì.
โอ้ยมีแต่ตัวซ้อน
都 只 有你 的 掺杂的，
Không thì chỉ có mỗi cái chồng
ตัวหาตัวเหวอะไรซ้อนอ่ะ
你的什么很 饥渴 的
cái kỳ cục gì chồng vào.
掺杂进去，
มัวแต่อะไรในอะไรมัวแต่อะไรอะไรในอะไร
只顾着什么在什么，什么和什么，
ขยะแห่งตัณหาดิ
这是 欲望。
Đều là tham ái cả.
ถอยจากตัวถอยเองโลดตัวถอยสลายตัวถอยตัวถอยไม่เอาตัวถอยเอง
从退的自身中退出来，退瓦解退退不要退的自身，
ตัวถอยหมดตัวถอย
退退完掉退的自身，
ที่สุดหมดตัวที่สุดเอง
极致完掉极致，
หมดตัวหมดเอง
完掉完本身，
Hết chính cái hết
พร้อมกันเลยทุกอย่างลูก
所有共 同的一起。
và đồng thời mọi thứ.
มัวแต่ ซ้อนเนี่ยนะซ้อนเพ่งซ้อน
只顾着掺杂于那些专注的、针对的、冲过去的。
ทุ่งอะไร อะไรเนี่ยอะไร อะไรในเบาอะไรธรรมดาอะไรในไหมอะไรในไม่ไหมมันซ้อนหมดเลย ถอยทั้งตัวถอยตัวไม่ถอยถอยทั้งตัวถอยตัวไม่ถอยนะ ไม่งั้นจะรับเรื่อง โอเคมีอะไร คิดถึงเหรอ โอ้อ้าวโสโส โอเคโอเค โสโสโสโอเค ไม่กันอย่างเดียวเนาะ ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรในไม่ ถ้ามีอะไรในไม่มันก็ไม่ไหม้เขาเรียกว่ามันมีตัวซ้อนไหม้ แล้วก็ถอยจากตัวถอยไหม้ก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้ ไม่เอาก็ถอยจากเอาไม่เอา ถอยก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยดำริให้สั้นหมดสั้น ดำริให้มันไม่เหลือตัวดำริอ่ะ เลยบ่อยๆหน่อย แล้วมันจะหมดตัวซ้อนในซ้อนนอกซ้อนในซ้อนนอกเริ่มหมดตัวสร้างภพสร้างชาติหมดตัวสร้างภพสร้างภูมิ หมดตัวสร้างเวรสร้างกรรม ตัวอะไรกับอะไรเนี่ยเขาเรียกตัวสร้างเวรสร้างกรรม ตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหากรรมตัณหาก็ตัณหาทั้งหมดแหละ อะไรกับอะไรอะไรกับอะไรตัวเนี้ยคือตัวผู้สร้าง ตัณหาเป็นผู้สร้างตัณหาสร้างมันก็ทั้งพระเจ้า ไม่ใช่แค่พวกเจ้า ตัณหาเนี่ยมันสร้างทั้งพวกเจ้าแล้วสร้างทั้งพระเจ้า ถ้าไม่มีตัณหาเนี่ยพวกเจ้าก็ไม่มีพระเจ้าก็ไม่มี ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี เนาะโอเคเนาะ ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไปด้วยสิ ไม่ใช่บื้ออยู่ ไม่มีขอบเขตไปสิ อยากทิ้งมาทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง อย่างนี้ถ้ามันมากประโยคมันก็
如果太多话，
จะเลย
那就过了。
ประโยคเดียวก็อย่าให้มันเหลือประโยคเดียว
一句话都别剩那句话。
ซะเองไม่ต้องมาซะหลวงพ่อเลย
就自己嘛，别轮廓吧。
จะไม่ต้องซะที่หลวงพ่อเนี่ยซะเอง
你干嘛不要专注在轮廓上，就自己。
ดี ให้มันรวดเร็วอ่ะซะเองปั๊บก็ฉับพลันเลย
我们让它迅速的，自己就快速的，
ไม่มันทั้งตัวไม่ตัวไม่ไหม้เลยซะเองเลยพร้อมกันเลยทุกอย่าง
不和不不都不，就自己就跟所有共同一起，
นั่นแหละคือเรียกว่าฉับพลัน
这叫迅速。
ถ้าต้องการให้มันฉับพลันก็ซะเองเรื่อยๆก็ซะเองมันคืออะไรก็ตรัสรู้อยู่แล้วไงก็ไม่ไง
如果你要迅速的话，就不断不断自己就自己是什么？本来就是断除，就不嘛，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้
不和不不都不，
นี่คือซะเอง
也不自己，
ก็พร้อมกันเลยทุกอย่าง
共同所有。
ไม่ต้องรออะไร
不用等什么，
ไม่ต้องรอพุทธะพระองค์ไหนมันก็ซะเองเลย
不用等哪尊佛，你自己就。
ถ้ารอมันก็
如果等，
เป็นตัณหาในการรอไปเรื่อย
那就是欲望在等，
ไม่ได้เป็นประโยชน์
就是没什么用，就自己吧。
เราซะเอง เมื่อเนื้อหาตรัสรู้ประทานให้แล้วก็ซะเองเลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
当解脱的断除的内容给赐予了，你就自己就不和不不都不，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยซะเองซะเองทุกอย่างพร้อมกัน
要和不要都不要，就自己所有共同不
เท่านั้นแหละไม่ใช่ตัวคอยเกิดคอยดับอะไร
不是那个有意的去生去灭的任何。
ใช้เนื้อหาตรัสรู้
用简单出的内容，
ล้วนๆอย่างเดียวอย่ามัวจะไปติดวิถีญาณ
纯粹的，不要只顾着去
ตัวรู้ตัว
抓取那些神通的、通灵的、知的、见的什么，不要只顾着去拖延磨蹭
เห็นอะไร อย่ามัวแต่ไปหยุมหยิม ปั ญญาตัณหาทิฏฐิทั้งนั้นแหละหยุมหยิมมันไม่ตัด
什么智慧啊，这些都是欲望的知见，都是那种很小的，
รู้ไม่รู้ก็ต้องตัดเข้าใจไม่เข้าใจก็ต้องตัด
知不知都剪吧，明不明白都剪。
ถ้าไม่ตัดมันก็เกิดอีก
如果不剪的话，又诞生了，又诞生的时候就是要诞生循环
เกิดในตัวรู้ไม่รู้เกิดในตัวเข้าใจไม่เข้าใจก็วนเวียนกับทิฏฐิอยู่นั่นแหละ
不明白，你还是循环在知见的层面上，
ตัณหาวนเวียนทิฏฐิเข้าใจไม่เข้าใจรู้ไม่รู้ไอ้ตัณหาวนเวียนกับญาณทัศนะ
欲望循环于知见，知不知见不见，它就是欲望，就是循环在那种
หลงเกิดหลงดับในญาณทัศนะ
直接啊，
หลงเกิดหลงดับในปัญญาหลงเกิดหลงดับในทิฏฐิอยู่โอ้ยก็วนเวียนนี่
就是无出生心智慧啊、聪明啊、自信啊，就是循环的轮转，它就是历史的业障，冤业障。
มโนกรรมมโนเวรอยู่นั่นแหละ ว่าไม่ดิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
是不吧？不和不不都不。
ไม่ไม่เอาไม่
不不要不，
ไม่ทิ้งไม่เองไม่สละไม่เอง
不丢不，不瓦解不本身，不不要不本身，
ไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
不和不不都不，
นั่นแหละเรียกว่าซะเอง
这叫自己
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要，
ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง
那个不要舍掉不要的本身，
ตัวไม่เอาสลายตัวไม่เอาเองไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
不要也是瓦解不要的自身，要和不要都不要，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
连不要本身也不要。
ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาตัวไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองตัวไม่เอาสลายตัวไม่เอาเอง
那个不要舍掉不要本身，不要丢不要本身，不要瓦解不要的自身，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
连不要本身也不要，
ซะเอง
自己
ทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเองนี่เลิกซะเอง
连丢也丢，自己就是
ตัดเนื้อหาตัดสรู้ทั้งหมด
就剪断这个内容，
ฉับพลันฉับพลันอย่างนี้
全部都是断除这个内容，迅速的、快速的，不用去等什么，不用去往前看，
ไม่ต้องไปรออะไรไม่ต้องมองไปข้างหน้า มันไม่ใช่ทั้งข้างหน้ามันไม่ใช่ทั้งข้างหลังแล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งตรงอยู่กับที่ปัจจุบัน
它既不是前，也不是后，也不是当下，也不是
มันไม่ใช่ตรงอะไรเลย
现在，它就不住于任何，
สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
那些是和不是都不是。
พอไปหลงใช่ก็วนเวียนทันที
当你是，那么当即的循环，
สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
是那些连不是本身也不是。
พอไปหลงไม่ใช่มันก็วนเวียนทันที
当你那么就是马上。
สะเองให้เร็วไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ย นะ สะเองให้ไวให้รวดเร็วให้ไว ให้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ย ทุกอย่างพร้อมกัน สะเองพร้อมกันเลยลูกทุกอย่าง อย่าทีละอย่างสองอย่าง แล้วก็อย่าสะเองแค่ที่ตัวเอง สะเองพร้อมกันทุกอย่างทุกอย่างก็คือสะเองพร้อมกันเลยทุกอย่างนอกในมันก็เป็นประโยชน์พร้อมกันในเนื้อหาตรัสรู้ นอกในก็เป็นประโยชน์พร้อมกันในเนื้อหาแบบตรัสรู้พร้อมกันไป พอสะเองแต่ละครั้งก็พร้อมกันเลยทั้งไหมทั้งไม่ไหมโอเคแล้วโอเคแล้ว สะเองเลยไม่ต้องมาสะหลวงพ่อเนาะสะเอง ทุกอย่างสะเอง โอเค โอเค ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นี่ก็ซะเองเลยทุกอย่างพร้อมกันเลยซะเองซะเองพร้อมกันทุกอย่าง มันจะได้ตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน ไม่ใช่ซะเองนี่ก็มาแค่ตัวเอง ก็ทุกอย่างที่คือซะเอง
所有把所有
นอกในก็ตัดช่วยพร้อมกันนอกในก็จบตัวจบช่วยพร้อมกันนอกในก็ตัดตัวตัดช่วยพร้อมกัน
内观就是把一切减掉
ไม่ไหม้มันก็ไม่ตัดแหละ
不就没有
โมแต่มุ่ง
冲
จากนั้นก็พร้อมกันเลยสิทุกอย่าง ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ มันจะได้ทั้งตัดและตัดช่วยพร้อมกัน
这个地方
ไม่ใช่ตัดอยู่แค่ตัวเองในตัวเอง
成为上一种
ไม่ใช่ไหม้อยู่แค่ในตัวเองทุกอย่างสิไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
都不
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要。